สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะ อยู่กับเกม The Ragnarok กันเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เป็น part ที่ สี่ นะครับ สกิล Archmage ธาตุลมมีแถมธาตุมืดแล้วก็ผีดิบด้วยธาตุลมของ Archmage มี สาม สกิลเหมือนเดิม เริ่มจาก Tornado Storm นะครับ สร้างพายุทอร์นาโดสายฟ้าที่ตำแหน่งที่กำหนดศัตรูที่เข้าสู่พื้นที่แปดคูณแปดนะเออกว้างนะครับ ในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยจะได้รับ Magic Damage ธาตุลม แปดสิบเปอร์เซ็นต์คูณหก สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ cooldown ยี่สิบ วินาที ถัดไปครับ Storm Cannon ยิงพายุหมุนใส่เป้าหมายในเส้นตรงสร้าง Magic Damage ธาตุลม แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าที่เลเวลสิบเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่าๆกับธาตุไฟกับธาตุน้ำนะครับ ต่อศัตรูทั้งหมดในเส้นตรงนั้น แล้วก็ฟื้นฟู สอง เอ พี ด้วยกัน สุดท้ายครับ สกิลไฮไลท์ธาตุลม Destructive Hurricane cooldown สามสิบ วินาทีปลดปล่อยลมพายุรุนแรงรอบตัวผู้ใช้สร้าง Magic Damage ธาตุลม สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูในระยะ เจ็ดคูณเจ็ด เมื่ออยู่ในสถานะไคลแม็กซ์จะผลักศัตรูออกไป สี่ ช่องนะครับผลักไปทำไมนะ ตอนผมอ่านผมก็งงๆนะ แถมธาตุมืดกับธาตุผีดิบธาตุมืดมีสกิลเดียวนะครับ Mystery Illusion cooldown สกิล สี่สิบ วินาทีไล่เวทลึกลับลงบนพื้นดินสร้าง Magic Damage ธาตุมืด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จำนวน หก ครั้ง Total รวมเนี่ย สี่ร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูที่เข้าสู่พื้นในระยะ เจ็ดคูณเจ็ด แล้วก็จะฟื้นฟู สี่ เอ พี ด้วยกัน Deadly Projection เป็นธาตุผีดิบ cooldown สกิลโอ้โหสามสิบ วิเลยทำให้เซลล์ร่างกายของเป้าหมายเน่าเปื่อยสร้าง Magic Damage ธาตุ Undead สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์จบก็วิเคราะห์ธาตุมืดกับธาตุผีดิบนิดนึงนะครับสองธาตุนี้เอาไว้ตีพวกแก๊ง Holy จะแรงขึ้นนะ Guild War พี วี พี ก็คงเอาไว้ตีคนใส่การ์ดเองงั้นก็เดี๋ยวไปลุยกันเลย เรากด buff Amplify กด Mastery นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะยิงครับ อ่าตรงนี้ก็ได้ครับ อ่ายิงครับ นี่เป็นวงกว้างนะแปดคูณแปดนะครับเปี้ยงครับ เท่าไหร่เนี่ยสิบสองจุดสิบสองจุดห้าล้านนี่เหรอ เดี๋ยว test อีกสักทีหนึ่งครับ มันเบาเนาะ แต่มันกว้าง สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เออ ประมาณสิบสอง สิบล้าน สิบสองล้าน ธาตุลมมันก็ต้องไปตีกับธาตุอะไรอะธาตุน้ำ โอ้โห มอนธาตุน้ำเกมนี้หลังๆแทบไม่มี อ่า โอเคครับ ถัดไปเราจะ test Storm Cannon กันนะครับ อ่า นี่ครับ ยิงเป็นแนวตรงนะ เปี้ยงครับ ฮะ เห็นไหม เห็นทันไหมทุกคน ระยะสั้นมาก เนี่ยยิง นี่ระยะประมาณนี้เอง แล้วเป็นเส้นตรงด้วยนะ ไม่ได้เป็นวงกว้างนะครับ อยากได้แบบไม่ไม่ซ้อนกันเยอะมาก อันนี้ก็ได้ เนี่ยเห็นป่ะ ยิงไอ้นี่ข้างๆไม่โดน ถ้าเป็นสกิลฟื้น เอ พี ของธาตุอื่นเนี่ยมันมันโดนนะครับ ค่อนข้างผิดหวังนะสำหรับ Storm Cannon นะครับ อ่าเดี๋ยวลอง Destructive Hurricane อีกทีหนึ่งครับ รอ Enchant Weight กับ อ่า Buff Surge ออกก่อนนะ โอเคครับพร้อมแล้ว เล็งครับ เปี้ยงครับ สิบสามจุดห้า ล้าน ผมเห็นแวบๆเมื่อกี้นะ อาจจะเพราะว่ามันไม่ได้ชนะธาตุอะไรด้วยนะครับ กดไคลแม็กครับ อ่า แล้วก็ยิงครับ เปี้ยงครับผลักไหม ตายก่อนได้ผลักนะครับ คือถ้าผลักไปสี่ช่องแล้วไงผลักก็ออกเงี้ยผลักคนออกห้องหินเหรอ ไม่เข้า ไม่เข้าใจ อ่า ถัดไปเดี๋ยวเราไป test skill ธาตุมืดเราดีกว่าครับธาตุ Holy Level สาม โอ้โห Holy Level สาม มันเวอร์ไปดิ Holy Level สาม นี่โดน Damage Shadow หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Undead หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ Archangel นะครับ ยิงครับ ยี่สิบสาม ล้าน ท่านี้ก็เอาไว้ยิงคนใจแองได้นะครับ ถือว่าน่าสนใจนะ ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆ Mystery Illusion อ่า ถัดไป Deadly Projection ครับ เป็นธาตุผีดิบ มินโกธาตุลมเลเวลสาม โอ้โห Undead ยิงเบา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มาแบบนี้ครับ อ่า เจ้าแจ็คฮะ สร้าง damage Undead สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูนะ เล็งครับ พร้อมนะ ยิง เปี้ยงครับ เท่าไหร่ สิบล้านเหรอ แต่มันเป็นเป้าเดียวไง แล้ว cooldown มึงยังนานเลย มาสรุปนะครับสำหรับ part นี้นะธาตุลมค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับ skill ธาตุลมเนี่ยมันชนะแค่ธาตุน้ำอย่างเดียว ในเกมนี้เนี่ยมอนธาตุน้ำก็น้อยครับ ถ้าไม่ได้ลงดันบีบาลันเนี่ยคือแทบไม่ได้มีประโยชน์เลย หรือเจอบอสธาตุน้ำนะบอสอีเวนต์อะไรเงี้ย Storm Cannon skill เก็บ เอ พี ของธาตุลมก็แคบมากไม่ work เลยนะครับ Destructive Hurricane เป็น skill แบบฮิตเดียวนะครับ ลงไป สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะ เจ็ดคูณเจ็ด ไคลแม็กแล้วจะผลักศัตรูออกไปสี่ช่อง อันนี้ผลักไปแล้วยังไงต่อ ดูไร้สาระเอาตรงๆนะครับอ่ะมาดูที่ skill ธาตุมืด skill เดียวของคลาสสี่เรานะครับ Mystery Illusion ธาตุมืดเนี่ยมันก็เอาไว้ตีกับธาตุศักดิ์สิทธิ์ได้ดี คนที่ทำแองเลเวลสองเนี่ยก็จะโดน skill นี้แรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ คนใส่การ์ดแองกันเยอะครับ ผมว่าโอเคนะ ตัวนี้ถ้าอัพก็ดูไม่ได้ผิดมาก แต่ไว้อัพเมื่อแต้ม point เหลือละกัน ถัดไปครับ Deadly Projection ที่ธาตุผีดิบจะชนะก็ก็คือพวกกลุ่มธาตุศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ตัว skill cooldown นานเกินครับ แล้วก็เป็นเป้าเดี่ยวด้วย ไม่มีอะไรดีเลย ห่วยเลยครับ คลิปนี้ดูแบบทำเพื่อให้ครบครบยังไงไม่รู้เลยนะ เอาเป็นว่าทำให้รู้ว่า skill ธาตุลม แล้วก็ธาตุผีดิบมันไม่ค่อย work ว่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を開けて。